สวัสดีค่ะ เจอกันครั้งแรกนะคะ
ค่ะ
ก็สงสัยว่าทำไมถึงอยากสักลายมือคะ
ค่ะก็ ไปทำงานที่บ้านลูกค้านะคะเสร็จแล้ว พอดีไปเห็นมือลูกค้าก็เลยถามค่ะ
ว่าเขาทำอะไรมา
ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็เล่าให้ฟัง
ค่ะ
แล้ว แล้วเขาสักไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เพราะว่าดีทุกอย่างเลยค่ะ ใช่ เสร็จแล้วก็เลยเขาแนะนำมาที่นี่ค่ะ
ก็เลยไม่รีรอ
ค่ะก็เลยจองคิวค่ะ
นะ แล้วเขาทำเขาอยู่ที่ไหนอะคะ
อยู่ศรีนครินทร์นะคะ
อ๋อหนูก็ไปปูกระเบื้องที่บ้านเขา
ใช่ค่ะ
แสดงว่านั่งก็เลยได้นั่งคุยเรื่องนี้อยู่พักหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ชวนกันเลยสองคนสามีภรรยา
ใช่ค่ะ
นะคะ พี่ก็นะสักแล้วนะเราจะมีเส้นการเงินที่ดีการงานที่ดีโชคลาภที่ดีชื่อเสียงที่ดีพี่ก็ขออวยพรให้ทั้งสองคนนะทำงานมีชื่อเสียงลูกค้าจ่ายเงินง่ายเจรจาอะไรก็ราบรื่นนะ
ค่ะ
ขอให้รวยรวยปังๆสร้างกิจการให้มั่นคงนะและเดี๋ยวเราเจอกันอีกขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ